โอเคครับผมอยากถามความรู้สึกครับน้องเอครับหลังจากที่ได้ขึ้นศาลนัดแรกครับน้องเอครับเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกครับ
ก็ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ อะไรมากมายนะคะ ก็ตอนขึ้นไปก็ตื่นเต้นอยู่นะคะว่าจะยังไงเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกด้วย ตอนนี้ก็ หายห่วงแล้วค่ะ มีพี่ทนายเก่งอยู่ข้างๆด้วยค่ะ
ครับสอบถามทนายเก่งครับรู้สึกหนักใจไหมครับกับคดีนี้ครับ
ก็อย่างที่ไลน์หาพี่เบิร์ตนะครับ
ครับผม
<laughs> จริงๆก็อย่างที่ว่าแหละครับตั้งแต่รอบแรกๆนะครับ ที่เราได้ให้ข่าวหรือแม้กระทั่งการ ให้สัมภาษณ์ในก่อนที่จะขึ้นไปห้องพิจารณาเมื่อสักครู่นะครับ เนื่องจากว่าคดีนี้มันเป็นการสู้กันเรื่องการหมิ่นประมาทหรือไม่นะครับ แล้วก็ถ้อยคำที่เราได้ พูดไปในถ้อยคำที่เขาฟ้องมา ซึ่งมันก็ชัดเจนอยู่แล้วตามคำฟ้องของเขาว่าเราตอบคำถาม เนื่องจากมีการถามในรายการ ซึ่งเนื้อหาที่เราถามและที่เราตอบไปมันก็เป็นลักษณะของการ เขาเรียกว่า ให้การตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ซึ่งผมก็มีพยานหลักฐานต่างๆนานาที่เตรียมไว้ นอกจากของผมเองแล้วน้องเอกก็ได้ช่วยอาจารย์ประจักษ์ชัยทีมงานทุกท่านนะครับ ก็ได้ช่วยให้เตรียมหลักฐานตรงจุดนี้มานะครับ ซึ่งก็การสืบพยานก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ ในวันนี้ก็คือสมมติทุกอย่างเราเตรียมพยานหลักฐานมาค่อนข้างที่จะพร้อมนะครับ แล้วก็ในการถามก็ค่อนข้างที่จะเจอหลาย ๆคำตอบที่เอ๋มองหน้าพี่แล้วบอกว่า
ไม่จริง
ไม่จริง
<laughs> นะครับค่อนข้างจะเยอะพอสมควร แต่ตรงนั้นมันเป็นประเด็นในคดีเราจะไม่พูดกันเยอะนะครับ แต่ว่าเพื่อให้ทาง FC นะครับทางทุกท่านที่กำลังติดตามนะครับ
อืม
สบายใจได้นะครับ ว่าวันนี้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะครับสำหรับเราแล้วก็แต่เนื่องจากว่า วันนี้นะครับเป็นวันจันทร์นะครับในการพิจารณาคดีของศาลปกติคดีจะเยอะนะครับ วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ จึงทำให้การไต่สวนมูลฟ้องยังไม่เสร็จสิ้นในปากที่1ก็คือตัวโจทก์ที่1นะครับก็คือตัวของผู้ชายนะครับ ก็ถามได้แค่ ซักถามฝ่ายทนายฝั่งโจทก์ซักถามผมถามค้านได้แค่เพียงยังไม่ถึงครึ่งนะครับ ยังไม่เข้าประเด็นเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็เห็นหลาย ๆ จุดที่เป็นช่องทางที่เราจะเตรียมตัวมาเพื่อนัดหน้านะครับ ก็ถือว่าได้เปรียบพอสมควร
พอ ครับ พอจะบอก FC ได้ไหมครับว่านัดหน้าประมาณวันที่เท่าไหร่ได้ระบุหรือยังครับ
บอกได้เลย 15 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ
อ๋อครับ
ติดตามยาวๆนะครับ ติดตามให้กำลังใจผมอาจารย์ประจักษ์ชัยทีมงานนะครับ
ครับ
ผู้บริหารทุกท่านและก็น้องเอ๋ยาวๆนะครับก็จะมีการขึ้นศาลอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับอีกฝั่งส่วนของน้องเอ๋ไม่มีแล้วนะครับ
ครับ
ก็จะมีอีกทีก็เป็นคดีฟ้อง ในส่วนของเรียก อำนาจปกครองบุตร แล้วก็ค่าขาดอุปการะเลี้ยงดูนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นคดีอาญาที่ได้แจ้งความร้องทุกข์มาสอบสวน
ครับ
แล้วก็จะเป็นเรื่องของแต่งสินสมรสนะครับต่อเนื่อง
อืม ครับ
แต่ส่วนคดีนี้จะไปมาอีกทีก็คือวันที่ 15 กุมภาพันธ์ปีหน้าครับ
ครับผมฝาก ถึง น้องเอ๋มิลานะครับผม FC ก็กำลังเชียร์อยู่นะครับน้องเอ๋ครับ ครับแต่ในห้างประจักษ์ชัยครับผมในส่วนของในห้างประจักษ์ชัยเป็นยังไงครับวันนี้ครับรู้สึกยังไงครับในห้างครับ
นะฮะประจักษ์ชัยก็ตั้งใจให้กำลังใจน้องอยู่แล้วแหละครับทางป๋าเทพเรือนกทาเสี่ยเบิร์ดพ่อนาก็ตีรถมา 4-5 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ให้กำลังใจเสมอมาแล้วก็ FC ทั่วประเทศแม้แต่ FC ที่อยู่จังหวัดเลย วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณ FC ทั่วไทยเลยนะครับทั้งน้องเอ๋ด้วยนะครับและทนายเก่งที่มายืนรอ น้องเอ๋ลงจากศาลจากบัลลังก์นะครับ ก็จนได้ไปรับลูกนะครับไปหลายคนมาถ่ายรูปที่นี่ก็ ดีใจฮะให้กำลังใจก็ถือว่า เราทำดีที่สุดสำหรับน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่ โดนกระทำมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา 3 ปี เดี๋ยวเราไปดูกันยาวๆว่า หลังจากนี้ ทางศาลจะพิจารณาคดีไปในรูปแบบไหนเนี่ยซึ่งเรามาวันนี้ก็มาเป็นทีมรถแห่เลย ไม่ได้มาก้าวล่วง ไม่นำมากดดันศาลแต่อย่างใดนะครับ มารถแห่แต่ไม่ได้เปิดเพลงเสียงดังเลย มาให้ทุกคนได้สบายใจว่า เราไม่ได้ทิ้งเอครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับในห้างประจักษ์ครับขอบคุณน้องเอ๋ขอบคุณทนายเก่งครับครับผมสวัสดีครับ